กลางป่าลึกอันเงียบสงบ มีลำธารใสที่ไหลเอื่อยท่ามกลางหมู่ไม้เก่าแก่ บริเวณนั้นมีชุมชนเล็กๆ ของเหล่าสัตว์ที่อาศัยกันอย่างสันติ วันหนึ่งท่ามกลางเสียงลมที่พัดผ่านใบไม้ แพรแสงสีทองของเช้าวันใหม่ ได้ส่องลงไปยังโพรงเล็กๆ ใต้ต้นสนใหญ่ ที่นั่น อาศัยอยู่ของเม่นน้อยตัวกลม ชื่อว่าปุยหนาม ผู้ขี้อายมาก ทุกครั้งที่ต้องออกไปหาอาหารหรือพูดคุยกับเพื่อนบ้าน เขามักจะหลบตัวเองหลังพุ่มไม้ เพราะกลัวว่าหนามของเขาจะไปทำร้ายใครโดยไม่ตั้งใจ ปุยหนามมักได้ยินเพื่อนๆในป่าพูดคุยกันและหัวเราะสนุกสนาน แต่เขากลับยืนมองจากไกลๆด้วยความเศร้าเล็กๆในใจ วันหนึ่ง ระหว่างทางกลับโพรง เขาได้ยินเสียงร้องไห้แผ่วๆจากในพงหญ้า ปุยหนามลังเล แต่ก็รวบรวมความกล้า เดินเข้าไปใกล้ๆ แล้วพบว่าเป็นลูกกวางตัวเล็กที่ตกใจและพลัดหลงจากแม่ ฮึก ฉันหาทางกลับบ้านไม่เจอ เจ้าลูกกวางสะอื้น ปุยหนามถึงจะขี้อาย แต่หัวใจของเขาอบอุ่นมาก ไม่ต้องกลัวนะ ฉันจะช่วยหาแม่ให้ เขาตอบแม้จะเสียงสั่นนิดๆ ลูกกวางมองเขาอย่างประหลาดใจ แต่หนามของเธอจะไม่ทิ่มฉันใช่ไหม ปุยหนามชะงักทันที เขาก้มหน้าด้วยความเศร้า ฉันจะระวังให้มากที่สุด ฉันไม่อยากให้ใครเจ็บเลย หลังความเงียบสั้นๆ ลูกกวางยิ้ม งั้นฉันเชื่อเธอ ทั้งสองเดินเคียงข้างกัน ปุยหนาวคอยเว้นระยะให้ปลอดภัย แต่ลูกกวางก็ขยับเข้ามาใกล้อย่างคุ้นเคยมากขึ้นเรื่อยๆ ระหว่างทางทั้งสองผ่านหินลื่นๆ ผ่านกิ่งไม้รกๆ และทางที่มืดจนแทบไม่มองเห็น แต่ปุยหนามก็ยืนหยัดนำทางอย่างกล้าหาญ เวลาผ่านไปจนถึงช่วงบ่าย พวกเขาได้ยินเสียงร้องเรียกดังมาจากเนินด้านหน้า ลูกกวาง เจ้าอยู่ไหน เป็นเสียงของแม่กวางนั่นเอง ลูกกวางรีบวิ่งไปหาแม่อย่างดีใจ ส่วนปุยหนามก็ถอยออกเล็กน้อย เพราะกลัวว่าหนามของเขาจะไปทิ่มโดนใครในช่วงที่กำลังดีใจวุ่นวาย แต่แม่กวางกลับเดินเข้าไปหาเขา ขอบใจเจ้านะเม่นน้อย หากไม่มีเจ้า ลูกของข้าอาจกลัวอยู่ในป่าตลอดคืน ลูกกวางก็ยิ้มกว้าง ปุยหนามเก่งมากเลย คำพูดนั้นทำให้หัวใจของเม่นน้อยอบอุ่นเหมือนถูกห่มผ้านุ่มๆ เย็นวันนั้นหลังแม่กวางและลูกกวางจากไป ปุยหนามกลับบ้านพร้อมความรู้สึกใหม่ เขาเพิ่งค้นพบว่า แม้เขาจะมีหนาม มีส่วนที่ไม่เหมือนใคร แต่สิ่งสำคัญกว่าคือ หัวใจที่ดีงาม และความกล้าที่จะยื่นมือช่วยผู้อื่น แม้จะกลัวก็ตาม คืนวันนั้น ป่าทั้งป่าดูเหมือนจะเงียบสงบและอบอุ่นขึ้นเล็กน้อย เพราะมีเม่นน้อยตัวหนึ่งที่กำลังเริ่มเชื่อว่า เขาก็สามารถเป็นเพื่อนที่ดีเหมือนใครๆ ได้เช่นกัน สรุปคติสอนใจ ถ้าเรามีข้อบกพร่องหรือจุดที่ไม่เหมือนใคร แต่ความกล้าและความดีในใจ สามารถทำให้เราเป็นคนสำคัญในชีวิตของใครบางคนได้ ความแตกต่างของเราคือคุณค่า ไม่ใช่อุปสรรค